สวัสดีค่ะ รายการจิบไปคุยไปในช่วงนี้จะนำนิยายมาเล่าสู่กันฟังเรื่องเพชรพระอุมา ก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องเพชรพระอุมา คงต้องขอคารวะผู้เขียนก่อน ซึ่งก็ถือว่าท่านเป็นนักเขียนรุ่นปู่หรือรุ่นพ่อกันเลยทีเดียว พนมเทียนเป็นนามปากกาของผู้เขียนที่บรรยายถึงที่มาของนามนี้ว่า เปลวเทียนเลี้ยวขึ้นจากปลายแท่งแล้วค่อยแผ่กว้างออกก่อนจะสอบปลายแหลมให้เรียว เทียนที่มีรูปมือพนมน้อมไหว้ ฟังดูก็รู้ว่าท่านเป็นนักอักษรศาสตร์ตัวยง เรียนมัธยมที่สวนกุหลาบ คนสมัยก่อน เรียนก็ยังยาก แต่นี่ท่านจบอักษรศาสตร์ถือว่าไม่ธรรมดา ลองไปฟังประวัติของท่านกันดูค่ะ ท่านชื่อจริงว่าฉัตรชัย วิเศษสุวรรณภูมิเกิดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน นี่ก็ใกล้จะวันเกิดของท่านแล้วนะคะ พ.ศ. 2474 เกิดที่จังหวัดปัตตานี ท่านเริ่มฝากฝีไม้ลายมือ ด้วยปลายปากกาของท่านเองเมื่อระดับมัธยมต้นเองที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม ฝั่งธนนะคะ เรื่องเห่าดง ต่อมาเรียนจบมัธยมปลายที่สวนกุหลาบวิทยาลัยไปต่อปริญญาตรีอักษรศาสตร์ที่อินเดีย ท่านเขียนนิยายไว้หลายเรื่อง นอกจากเพชรพระอุมา 48 เล่มแล้วก็ยังมีจุลาตีคูณ ทูตนรก พายพิฆาต มัสยา ละอองดาว รัตติกาลยอดรัก หลายเรื่องก็ผ่านการแสดงละครให้เราผ่านตากันมาบ้างแล้ว ท่านจากไปช่วงเกิดเหตุการณ์โรคระบาดโควิด-19 เมื่อวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2563 อายุ 89 ปี เพชรพระอุมาจะว่าไปก็เป็นนิยายที่มีความยาวที่สุดในโลก ถ้าได้แปลออกเป็นหลายภาษาก็คงจะดังไปทั่วโลกได้นะ สำหรับเพชรพระอุมาที่จะนำเรื่องราวมาบอกเล่านี้ มีทั้งหมด 48 เล่ม ลองมาดูกันคร่าวๆว่าแต่ละตอนมีกี่เล่มนะคะ เล่มที่ 1 ถึง 4 ตอนภัยมหากาฬ เล่มที่ 5 ถึง 8 ตอนดงมรณะ เล่มที่ 9 ถึง 12 ตอนจอมผีดิบมันไตร เล่มที่ 13 ถึง 16 ตอน อาถรรพ์นิทานคร เล่มที่ 17 ถึง 20 ตอนป่าโลกล้านปี เล่มที่ 21 ถึง 24 ตอน แงซายจอมจักรา เล่มที่ 25 ถึง 28 ตอนจอมพาน เล่มที่ 29 ถึง 32 ตอนไอ้งาดำ เล่มที่ 33 ถึง 36 ตอนจิตลางคนาง เล่มที่ 37 ถึง 40 ตอนนาคเทวี เล่มที่ 41 ถึง 44 ตอนแต่ปางบัน เล่มที่ 45 ถึง 48 ตอนมงกุฎภัย ซึ่งเป็นตอนอวสานของเพชรพระอุมา ก่อนอื่นเลยก็คงต้องมาดูตัวละครหลักๆกันก่อน ตัวละครแรกก็คงจะหนีไม่พ้นพรานใหญ่อย่างรพินทร์ ไพรวัลย์ รพินทร์ ไพรวัลย์เป็นพรานผู้นำทาง เดินทางของคณะของหม่อมราชวงศ์เชษฐาวราฤทธิ์เพื่อติดตามค้นหาน้องชายชื่อชดประชากร รพินทร์เป็นหนุ่มอายุประมาณ 33 ปี รูปร่างเล็กผอมสูงประมาณ 170 เซนติเมตร เป็นอดีตนักเรียนทหารจาก 3 ประเทศ ยศร้อยตำรวจเอก เป็นทั้งนักแม่นปืน ผู้ชำนาญทางล่าสัตว์และติดตามสัตว์ แถมมีวิชาอาคมติดตัว พระเอกของเราก็คงจะหนีไม่พ้นที่จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางเอก อย่างหม่อมราชวงศ์ดารินวราฤทธิ์คนที่สองเป็นตัวละครถึงถือเป็นตัวเอกของคณะเดินทางก็คือนายจ้าง หม่อมราชวงศ์เชษฐาวราฤทธิ์เป็นพี่ชายคนโตร่ำรวย เป็นอดีตทูตทหารบกประจำสหรัฐอเมริกา อายุ 35 ปี รูปร่างสูงใหญ่หน้าเกรงขาม ผิวขาวไว้หนวดเล็กน้อย บุคลิกแห่งราชนิกูลผู้สูงศักดิ์ใจดีแบบแมนแมนสง่างาม เป็นหัวหน้าที่จะนำขบวนออกติดตามน้องชายคนกลาง นั่นก็คือชดประชากรหรืออนุชาวราฤทธิ์ตัวละครตัวที่3ก็คงจะเป็นนางเอกของเรานะคะ เป็นแพทย์หญิงหม่อมราชวงศ์ดารินวราฤทธิ์น้องสาวคนเล็กเป็นศัลยแพทย์เกียรตินิยม และจบมานุษยวิทยาอายุ 27 ปี เป็นคนสูงโปร่ง ผิวสีแทน สวยคมในตาหวาน เป็นนักแม่นปืนตัวยง แถมเป็นนักกีฬา ขี่ม้าผาดโผน แต่ว่ามีนิสัยอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเอง ก็คงจะเป็นลักษณะนิสัยของน้องคนสุดท้องนั่นเอง แต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเป็นคน อดทนแข็งแกร่งดังชายชาตรี แถมยังมีน้ำใจเอื้อเฟื้ออบอ้อมอารีเป็นที่รักในหมู่พรานทั้งหลาย แต่ คนนี้แหละคือคู่กัดของรพินทร์ ไพรวัลย์ คนที่สาม พันตรีชัยยันต์อนันตไตรเพื่อนสนิทของหม่อมราชวงศ์ดาริน อายุประมาณ 33 ถึง 34 ปี เป็นคนแข็งแรงตามแบบฉบับของนายทหารอารมณ์ดี อารมณ์ขันเป็นคนคิดบวกมองโลกในแง่ดีเสมอ เป็นลูกชายเศรษฐีมีฐานะ อดีตเป็นทหารปืนใหญ่ ผ่านหลักสูตรการก่อวินาศกรรม ชำนาญด้านวัตถุระเบิด และเป็นหนุ่มโสดอีกคนหนึ่งที่จะร่วมขบวนท่องป่ากับเรา คนที่ 4 พานบุญคำ ถือเป็นพานคู่ใจของรพินทร์ ไพรวัลย์ เป็นพานที่ชำนาญด้านเวทมนต์คาถาอาคม อายุประมาณ 55 ปี เป็นกะเหรี่ยงรูปร่างเล็กผอมสูง มีแผลบนใบหน้า ผมหยิก นิสัยทะลึ่งตึงตังหยาบโลนสัปดน ได้ฉายาว่าไอ้คำพานเสือ เพราะล่าเสือโคร่งได้ถึง 22 ตัว เป็นผู้อาวุโสสูงสุดในกลุ่ม เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโปงหอม จงรักภักดีต่อรพินทร์เป็นที่สุด เพราะได้เคยช่วยชีวิตจากการถูกเสือตะปบ คนที่ 5 ชื่อแงซาย หนุ่มกะเหรี่ยงลึกลับ ที่ขออาสาสมัครติดตามรับใช้คณะเดินทาง ถือเป็นองครักษ์พิทักษ์นางเอก อายุ 32 ปี เป็นคนสูงใหญ่ ร่างกายกำยำแข็งแรง ผิวสีทองแดง เป็นอดีตนายทหารกองโจรกะเหรี่ยงที่มียศถึงร้อยโท และเป็นคู่ปรับกับนายพรานใหญ่ของเรา เป็นคนล่าเริง ฝีมือดี แม่นปืน ชิงไหวชิงพริบสูสีกับรพินทร์ ไพรวัลย์ได้เป็นอย่างดี ได้ร่วมเดินทางจนถึงเนินพระจันทร์และมรกตนคร จึงได้เปิดเผยฐานะที่แท้จริงที่ปกปิดมาตลอดการเดินทาง คนที่ 5 คือมาเรียฮอฟมัน หลังจากเดินทางเข้าป่าลึกไปหน่อยหนึ่งก็ได้เจอสามีภรรยาคู่หนึ่ง พร้อมกับพรานป่าสางปา มาเรียฮอฟมันเป็นลูกพรานป่า ลูกครึ่ง เยอรมันฝรั่งเศส หลังจากสามีตายได้ถูกช่วยชีวิต ก็ได้ติดตามคณะเดินทาง เป็นคนเปิดเผย รักอิสระ มีเสน่ห์แม่นปืนอันถูกฝึกมาตามวิสัยพรานจากพ่อ ภายหลังกลับจากมรกตนครก็ตกลงใช้ชีวิตร่วมกับชัยยัน คนที่ 6 คือคนที่เรากำลังตามค้นหาคือหม่อมราชวงศ์อนุชาวราฤทธิ์หรือชดประชากร เป็นน้องชายคนกลางของคณะเดินทางที่กำลังค้นหา อายุประมาณ 33-34 ปี รักอิสระอารมณ์ร้อนจึงเป็นไม้เบื่อไม้เมากับน้องคนเล็กคือหม่อมราชวงศ์ดาริน ด้วยเหตุที่ทะเลาะกับพี่ชายที่แย่งคนรักไป แต่บิดาก็เข้าข้างพี่ชาย เลยน้อยใจในความอยุติธรรมที่ต้องสูญเสียคนรักให้แก่พี่ชาย จึงทิ้งฐานดรศักดิ์เข้าป่าพร้อมหนานอินพานคู่ใจ เพื่อค้นหาขุนทรัพย์อันเป็นตำนาน เรื่องลือในเพชรพระอุมา คนที่ 7 สางปา พานต่องซู ผู้ติดตามมาเรียฮอฟมัน คนที่ 8 ขยิน พรานหัวหน้ากะเหรี่ยงที่มาร่วมขบวนหลังจากออกหมู่บ้านหล่มช้าง นอกจากนั้นก็ยังมีพรานอื่นๆ ที่ติดตามคณะเดินทางคอยเป็นลูกหาบอีก คือพรานจันมือซ้ายของรพินทร์ พรานเสยกะเหรี่ยงหนุ่มคู่ใจของรพินทร์ พรานเกิดเป็นคู่หูที่ร่วมติดตามล่าสัตว์ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็รู้จักตัวละครกันไปคร่าวๆแล้ว ก็พอจะนึกภาพออกว่าใครเป็นยังไงบ้างในคร่าวๆ ก่อนจะไปติดตามเนื้อหาจริง และก็ยังมีตัวละครใหม่ๆ ที่มาสร้างสีสันเพิ่มเติมตลอดทุกตอน ไม่พลาดนะคะ การประจนภัยครั้งนี้จะได้พบกับสัตว์แปลกๆ นอกจากพญานาคแล้วก็ยังมีผีขโมด ผีกองกอย แม่มด เมืองแห่งการหลับไหล นิทานคร เมืองผีดิบ หุบเขานิลการ ฝูงลิง ครึ่งคนครึ่งสัตว์ เกินเพียงแค่นี้ก็น่าสนุกแล้วจะพลาดได้ยังไง ไปติดตามกันเลยนะคะ อย่าลืมสนับสนุนการเล่านิยาย ช่วยอุดหนุนกาแฟเด่นชัย กดไลค์กดแชร์กันรัวๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เกริ่นนำไปก่อนค่ะ แล้วค่อยเข้าติดตามเนื้อเรื่องกันอีกทีนะคะ